สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยห้าสิบเจ็ด บ่ายที่เลวร้าย เกิดอะไรขึ้นหยินลั่วหงขมวดคิ้วและมองไปที่หลานซวนหยู หลานซวนหยูครุ่นคิดครู่หนึ่งและพูดว่าคณบดีอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของข้า เมื่อวานข้าได้อัญมณีสีรุ้งจากการประมูลเช็คตอนนั้นข้ารู้สึกว่าอัญมณีนั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับข้า หลังจากที่ข้านำมันกลับมาและสวมมันเพื่อช่วยในการฝึกฝนดูเหมือนว่าสายเลือดของข้าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง มันยังไม่ถึงระดับของการปลุกพลังครั้งที่สองแต่สายเลือดสองประเภทของข้าละออมรวมเข้าด้วยกันและเสริมซึ่งกันและกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งทำให้ข้าสามารถพัฒนาได้มาก แต่ด้วยเหตุนี้ไม่มีพลังงานที่ขัดแย้งกันในสายเลือดของข้าอีกต่อไปมันอาจจะเกิดจากสิ่งนี้ เขาไม่สามารถซ่อนความจริงที่ว่าเขาได้รับรางวัลอัญมณีสีรุ้งมีบันทึกอยู่ที่บ้านประมูลและหลิงอี้เป็นคนขายทอดตลาด แต่เขาไม่ได้พูดถึงสิ่งที่เขาเห็นในดินแดนแห่งความฝันนั้นเพราะการคาดเดาของเขาเกี่ยวกับสายเลือดของเทพเจ้ามังกรนั้นน่าตกใจเกินไปและเขาไม่ต้องการถูกผ่าเป็นตัวอย่างการวิจัย เกี่ยวกับสองสายเลือดของหลานซวนอยู่สถานศึกษาได้นำเลือดของเขาไปศึกษาแล้วแต่พวกเขายังไม่พบอะไรเลยในเวลานี้เมื่อได้ยินเขาพูดถึงการหลอมรวมสายเลือดของเขาจางเฉินอยู่ก็ดูสงสัยในทันใด ขอข้าเจาะเลือดเจ้าอีกหน่อยได้ไหมจางเฉินอยู่อดไม่ได้ที่จะพูด หลานซวนอยู่มองไปที่หยินลั่วหงจากนั้นอาจารย์ที่อยู่รอบตัวเขาพยักหน้าและพูดว่าตกลง การแสดงออกของหยินลั่วหงและอาจารย์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังไม่มีอาจารย์คาดคิดว่าจะได้ผลการต่อต้านเช่นนี้ อะทำไมทำไมข้าทะลึงพลาดอีกเชียนเล่ก็กรีดร้องคว้าคอของหลิวเฟิงที่อยู่ข้างๆเขาและเขย่าเขาอย่างแรง หลิวเฟิงมองเขาอย่างช่วยไม่ได้เมื่อพวกเขาได้รับเหรียญในโลกจำลองเชียนเล่พลาดไปเมื่อพวกเขาสามารถทำให้จิตวิญญาณการต่อสู้ตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองเชียนเล่ก็พลาดไปอีกครั้ง หลานซวนอยู่ก็มืดมนมากเช่นกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าการหลอมรวมของสายเลือดสีทองและสีเงินของเขาทำให้เขาสามารถฝึกฝนได้โดยไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแต่เขาได้ตัดเส้นทางสู่โชคลาภไปแล้ว อย่างที่สำนวนพูดไม่มีอะไรได้มาฟรีๆมักมีเส้นบางๆกั้นระหว่างความดีกับสิ่งไม่ดี ต่อไปหลานซวนอยู่ใช้เวลาที่เหลือในช่วงเช้าเพื่อทำการทดสอบต่างๆไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นหลิวเฟิงยังถูกจัดให้อยู่ด้วย ข้อเท็จจริงพิสูจน์ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของหลิวเฟิงมีวิวัฒนาการอย่างแท้จริงหรือกล่าวอีกในหนึ่งสายเลือดของเขามีวิวัฒนาการ จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาไม่ใช่หอกมังกรขาวธรรมดาอีกต่อไปอาจกล่าวได้ว่าเป็นของราชามังกรขาว การเปลี่ยนแปลงและผลประโยชน์ที่เกิดจากวิวัฒนาการนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นที่จะเปิดเผยตัวเองและจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตามการเติบโตและการควบคุมสายเลือดของเขาและจะมีผลประโยชน์มหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัย ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของจิตวิญญาณการต่อสู้ของหลิวเฟิงที่อ่อนแอเกินไปได้รับการแก้ไขในทันที นอกจากนี้ยังมีเสี่ยวฉีที่อยู่ในอารมณ์ที่ซับซ้อนเขารับหลิวเฟิงเป็นศิษย์เพราะหลิวเฟิงเป็นเหมือนเขาเกิดมาไร้ความสามารถแต่เจตจำนงของเขามีความภาคเพียร ทำไมเขาถึงมีเพื่อนร่วมทีมแบบนั้นไม่ใช่เขาผ่านไปเพียงไม่กี่วันนับตั้งแต่พวกเขาเข้าสู่เช็คไร้ความสามารถโดยกำเนิดมันอยู่ที่ไหนหลังจากที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากลายพันธุ์ ข้อบกพร่องในพรสวรรค์ของเขาถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ตอนนี้แม้ว่าเขาจะแข่งขันกันอย่างหมดจดในแง่ของจิตวิญญาณการต่อสู้ตลอดเทอมของเขาเขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าใคร สายเลือดที่วิวัฒนาการของเขาจะเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยตอนนี้เขาไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้ว สิ่งนี้ทำให้เสี่ยวชีอดไม่ได้สวรรค์ไม่ยุติธรรมจริงๆนอกจากนี้ความสามารถในการกลายพันธุ์ของหลานซวนหยูได้หายไปและเขาไม่สามารถคัดลอกได้ หลังจากถูกก็ทรมานทุกเช้าแม้แต่ร่างกายของหลานซวนหยูเมื่อเขากลับมาที่หอพักตอนเที่ยงเขาก็หมดแรง เชียนเล่เสียใจมากที่ไม่ได้กินข้าวกลางวันตอนนี้เขาได้แต่หวังว่าลิงน้อยจะแข็งแรงมากหลังจากที่มันตื่นขึ้นและจำนายของมันได้ คนเดียวที่อารมณ์ดีคือหลิวเฟิงเขาถูกทรมานทุกเช้าแต่เขาก็ยังเต็มไปด้วยพลังทันทีที่เขากลับมาตอนเที่ยงเขาก็ขังตัวเองอยู่ในห้องทำสมาธิเพื่อฝึกฝน หลานซวนหยูหลับไปครู่หนึ่งเพื่อให้พลังจิตวิญญาณของเขาฟื้นตัวบ่ายนี้เป็นชั้นเรียนของถังเจิ้นหัวและเขาต้องเรียนรู้วิธีขับเครื่องบินขับไล่อวกาศ เมื่อเขามาถึงศูนย์ดวงดาวที่ว่างเปล่าหลานซวนหยูเห็นถังเจิ้นหัวยืนอยู่หน้ากลไกในห้องโถงมองดูมันโดยหันหลังให้เขา อาจารย์หลานซวนหยูมาที่หลังของถังเจิ้นหัวและแสดงความเคารพ ถังเจิ้นหัวไม่ได้หันกลับมาแต่น้ำเสียงของเขาสงบและตรงไปตรงมาเจ้ารู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเจ้า หลานซวนหยูตกตะลึงสักครู่อะไร ถังเจิ้นหัวหันกลับมาและพูดว่าอันที่จริงวันนี้ข้าทำให้เหงื่อออกเพื่อเจ้าเจ้าไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นเวลานานแต่เจ้าได้แสดงความสามารถมากมายและแต่ละคนก็มีผลกระทบอย่างมากต่อคนอื่นๆพรสวรรค์ของบุคคลนั้นดีเกินไปในหลายกรณีก็ไม่ใช่เรื่องดีหากความสามารถในการช่วยให้ผู้คนตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองในวันนี้เจ้าจะถูกส่งตัวไปที่ลานด้านในทันทีเพื่อรับการคุ้มครองและฝึกฝนพิเศษ อย่างไรก็ตามในความคิดของข้านี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเจ้า คนเราต้องใช้เวลาในการเติบโตทั้งหมดหลังจากเข้าสู่ลานด้านในแล้วเจ้ามีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเป้าหมายของการวิจัยมากขึ้นและการป้องกันที่มากเกินไปจะทำให้เจ้าไม่สามารถรวมเข้ากับสังคมนี้ได้อีกต่อไปและเจ้าจะต้องถึงวาระที่จะอยู่ในสถาบันเช็คตลอดไป สิ่งนี้จะไม่เป็นที่ต้องการของสถาบันการศึกษาแต่เป็นของสหพันธ์ทั้งหมดดังนั้นวันนี้การสูญเสียความสามารถในการกระตุ้นการปลุกครั้งที่สองนั้นเท่ากับเจ้าปกป้องตัวเองอย่างน้อยเจ้าไม่ได้สูญเสียอิสรภาพ หลานซวนหยูตกใจอาจารย์มันจริงจังเหรอ ถังเจิ้นหัวหัวเราะและพูดว่ามันจริงจังมากลองคิดดูถ้าเจ้าสามารถปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของบุคคลและพัฒนาสายเลือดของเขาได้นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนปรมาจารย์วิญญาณธรรมดาให้กลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณอัจฉริยะผู้ทรงพลังหรือแม้แต่สร้างกลุ่มผู้ทรงพลังที่ปลอมแปลงขึ้นมาได้หากความสามารถนี้ไม่ถูกควบคุมโดยสหพันธ์ เมื่อองค์กรอาชญากรใช้ความสามารถนี้แล้วก็จะกลายเป็นปัจจัยทำลายเสถียรภาพครั้งใหญ่ที่อาจนำไปสู่วิกฤตในสหพันธ์ ท้ายที่สุดมันไม่เหมือนกับว่าไม่มีกองกำลังต่อต้านยังคงมีปรมาจารย์และองค์กรจิตวิญญาณที่เลวทรามต่ำช้า ดังนั้นเมื่อความสามารถของเจ้าเป็นที่ยอมรับสหพันธ์จะไม่ยอมให้เจ้าตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นอย่างแน่นอนพวกเขาจะปกป้องเจ้ามากเกินไปโดยธรรมชาติซึ่งจะทำให้เจ้าสูญเสียอิสรภาพที่สำคัญที่สุดไป เจ้าได้รับการสังเกตจากคณะกายาสัมพันธ์ชีวิตแล้วความสัมพันธ์และความแข็งแกร่งในชีวิตของเจ้าทำให้สถาบันให้ความสำคัญกับเจ้าเป็นอย่างมาก มันก็เหมือนกันเมื่อเจ้าทำให้ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณคนอื่นใช้ทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้หากเจ้าสามารถทำให้ผู้คนตื่นขึ้นเป็นครั้งที่สองได้ นอกจากนี้ความสามารถของเจ้าก็จะอยู่นอกเหนือการควบคุมของสถานศึกษานี่เป็นพรที่ปลอมตัวมาเข้าใจที่ข้าพูดไหม หลานซวนอยู่คิดอยู่ครู่หนึ่งข้าคิดว่าข้าเข้าใจบ้างแล้ว เป็นเรื่องที่ดีที่เจ้าเข้าใจในช่วงเวลาถัดไปเจ้าควรให้ความสนใจกับการรักษาระดับต่ำแม้ว่าเจ้าจะก้าวหน้าไปบ้างแล้วก็อย่าแสดงออกมากเกินไปและอย่าปล่อยให้การแสดงตัวของเจ้าแข็งแกร่งเกินไป อย่างไรก็ตามถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าอีกในอนาคตอย่าลืมบอกข้าก่อน ตกลงอาจารย์ ถังเจิ้นหัวยิ้มและพูดว่าไปกันเถอะและเริ่มเรียนรู้วันนี้เนื่องจากสายเลือดของเจ้าหลอมรวมและพัฒนาความสามารถทางกายภาพโดยรวมของเจ้าข้าคิดว่าความเข้มข้นของการฝึกของเราควรจะเพิ่มขึ้นตามลำดับ อาจารย์จริงเหรอ ถังเจิ้นหัวกล่าวอย่างไม่แยแสข้ารู้ว่าข้าไอดีกับเจ้ามากเกินไปเจ้ายังมีแรงที่จะทำทุกสิ่งในอนาคตข้าจะเป็นอาจารย์ที่ดีที่จริงจังและมีความรับผิดชอบ วันนี้ข้าจะไล่ตามเจ้าและข้าเจ้าความเจ็บปวดจะถูกกำหนดไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเอาเองว่าต้องทำอย่างไรบ่ายนี้สำหรับหลานซวนหยูจะเป็นบ่ายที่เลวร้ายอย่างแน่นอน นี่เป็นการสู้รบในอวกาศครั้งแรกของเขากับถังเจิ้นหัวแบบตัวต่อตัวในพื้นที่ที่ซับซ้อนและมีเพียงสองคนเท่านั้นตัวต่อตัว ตำนานจอมยุทธผู้ถังซานภาคสี่ Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยห้าสิบแปด แก่นแท้ของผู้อาวุโสซู ผลลัพธ์ สายธารน้ำตา หลานซวนหยูได้เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าถังเจิ้นหัวมีฝีมือมากเพียงใดและเขาโหดร้ายเพียงใด ทักษะการต่อสู้ของถังเจิ้นหัวสามารถอธิบายได้ดังนี้ภายใต้การโจมตีของเขาหลานซวนหยูรู้สึกเหมือนเขาเป็นวัวที่ถูกคนขายเนื้อหั่นอย่างชำนาญ ภายใต้การควบคุมของถังเจิ้นหัวเลเซอร์วิญญาณของเขาได้ทำลายเครื่องบินอวกาศของหลานซวนหยูครั้งแล้วครั้งเล่า ปีกข้างหนึ่งถูกยิงทิ้งและในขณะที่เอาเครื่องบินของเขากำลังตกมันถูกยิงด้วยเลเซอร์วิญญาณอย่างต่อเนื่องทำให้มันบินขึ้นไปครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่ทำลายเขาเลยความเจ็บปวดของเขาสามารถจินตนาการได้อย่างง่ายดาย เมื่อเขาปีนออกจากเครื่องจำลองเขาอาเจียนบนพื้นเป็นเวลาสิบนาทีเต็ม บ่ายนี้ทิ้งความประทับใจและเงาที่ลบไม่ออกไว้ให้เขาจริงๆนอกจากนี้ยังทำให้เขาตระหนักเป็นครั้งแรกว่านักสู้อวกาศสามารถขับแบบนั้นได้ หลานซวนหยูกลับไปที่หอพักของเขาโดยเกือบจะคลานเดิมทีเขาวางแผนที่จะไปที่ทะเลสาบเทพสมุทรเพื่อฝึกฝนในคืนนี้แต่เขาไม่สามารถขยับนิ้วในสถานะปัจจุบันของเขาได้ เขาไม่เต็มใจที่จะนั่งนิ่งๆอยู่ในห้องสมาธิเขาเข้าสู่สมาธิอย่างรวดเร็วและเขาเหนื่อยมากจนไม่สามารถแม้แต่จะรบกวนความคิดที่วอกแวก ในเวลาเดียวกันเชียนเล่ถูกส่งไปยังเมืองยงหงเทียนคงโดยหยินลั่วหง เชียนเล่ถูกปิดตาและนำโดยหยินลั่วหงไปยังสถานที่ลึกลับนั้นเมื่อการมองเห็นชัดเจนขึ้นอีกครั้งเขาก็อยู่ในห้องขนาดใหญ่ ห้องนี้แปลกมากกับสภาพแวดล้อมที่เขียวขจีทั้งหมดทันทีที่หยินลั่วหงถอดเกราะป้องกันที่ล้อมรอบตัวเขาเชียนเล่ก็รู้สึกหายใจไม่ออก พลังงานชีวิตที่นี่มหาศาลจนยากสำหรับเขาที่จะหายใจ เขาอยู่ในพื้นที่วงกลมที่มีความสูงประมาณสิบเมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบเมตรพื้นดินและผนังถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และเถาวัลย์ก็มีแสงเรืองแสงจางๆผู้อาวุโสซูมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มเจ้าอันน้อยดูน่ารักมากเลยใช่ไหมน่าเสียดายที่ความสัมพันธ์ของเจ้าต่อพลังงานชีวิตต่ำเกินไป หยินลั่วหงไอ ผู้อาวุโสซูกล่าวว่าไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ขโมยลูกศิษย์ของเจ้าไปจากเจ้าพูดตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะรากของเถาวัลย์แห่งชีวิตมีค่าเกินไปสำหรับเราข้าไม่เต็มใจที่จะมอบเจ้าตัวเล็กคนนั้นให้เจ้า เด็กน้อยคนนี้มีออร่าแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งมากและแก่นแท้ของมันคือสิ่งที่ไม่เหมือนใครมันควรจะมีแนวโน้มมากหลังจากการฝึกฝนเจ้าอ้วนเจ้าต้องเลี้ยงมันให้ดีในอนาคต แน่นอนเชียนเล่กล่าวอย่างเคร่งขรึมยิ่งผู้ผู้อาวุโสซูชมลิงน้อยของเขามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น ผู้อาวุโสซูยิ้มเล็กน้อยและพูดว่างั้นเรามาเริ่มกันเลยเจ้านั่งลงตรงกลางไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นอย่าขยับ ตกลงเชียนเล่รีบวิ่งไปที่กลางห้องซึ่งมีฟูกไม้อยู่และเขาก็นั่งลงบนนั้น หยินลั่วหงริเริ่มที่จะถอยไปด้านข้างเพื่อดู ผู้อาวุโสซูไม่สนใจเธอถ้าไม่ใช่เพราะเถาวัลย์แห่งชีวิตมีความสำคัญเกินไปอันที่จริงเชียนเล่จะไม่มีสิทธิ์มาที่เมืองยงหงเทียนคงพลังงานชีวิตที่นี่อุดมสมบูรณ์มากแต่ก็มีค่ามากเช่นกัน มีเพียงสมาชิกหลักที่แท้จริงของสถาบันเช็คเท่านั้นที่สามารถมาที่นี่ได้แม้แต่ศิษย์ในลานด้านในก็ไม่สามารถฝึกฝนที่นี่ได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนกับตราสัญลักษณ์ดังนั้นศิษย์ของลานด้านในส่วนใหญ่จึงทำงานในโลกภายนอกเพื่อแลกกับเวลาในการฝึกฝนในเมืองยงหงเทียนคงนี่คือเหตุผลที่เชียนเล่ต้องปิดตาก่อนที่เขาจะมาที่นี่ ผู้อาวุโสซูสะบัดข้อมือและทันใดนั้นมีแสงหยกสีเขียวปรากฏขึ้นที่ฝ่ามือของเขามันคือกระเป๋าเถาวัลย์แห่งชีวิตที่เขาได้รับจากเหรียญเก็บ น่าแปลกที่กระเป๋าใบนี้ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในมือของผู้อาวุโสซูรูปแบบการทอของเถาวัลย์หยกเขียวดั้งเดิมมีความชัดเจนมากขึ้นและถุงทั้งหมดก็ดูเหมือนจะโปร่งใส ผู้อาวุโสซูสัมผัสมันราวกับว่าไม่เต็มใจที่จะมีส่วนร่วมและมีออร่าสีเขียวปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาทันใดนั้นเถาวัลย์หยกสีเขียวที่อยู่รอบๆก็กระจายไปทางผู้อาวุโสซู เขาเปิดกระเป๋าเผยให้เห็นลิงน้อยที่กำลังหลับอยู่ในนั้นเถาวัลย์ก็เข้าไปพัวพันกับมันทันทีแขนขาและลำตัวของมันพันกันด้วยเถาวัลย์ทำให้แขวนอยู่ในอากาศ เถาวัลย์เคลื่อนตัวช้าๆและลิงน้อยถูกเคลื่อนย้ายไปด้านหน้าของเชียนเล่ ร่างกายของมันกางออกเต็มที่เชียนเล่เท่านั้นที่เห็นว่าลิงน้อยสูงประมาณหนึ่งเมตรมีผมสีทองซีดบางใบหน้ามีรอยย่นเล็กน้อยและมันก็ดูไม่ค่อยดีนักเมื่อเอียงศีรษะดูเหมือนว่าจะหลับลึกมาก สีหน้าของผู้อาวุโสซูก็กลายเป็นจริงจังเขาเดินไปด้านข้างค่อยๆยกมือขวาขึ้นและแตะหน้าผากของลิงน้อยด้วยนิ้วของเขา ร่างกายของผู้อาวุโสซูค่อยๆสั่นเล็กน้อยและทั้งตัวของเขาก็เริ่มเปล่งแสงสีเขียวออกมาและเถาวัลย์สีเขียวก็จะออกมาจากหลังของเขาอย่างต่อเนื่องและเต้นระไปในอากาศ เมื่อเห็นฉากนี้หยินลั่วหงก็อดไม่ได้ที่จะเคลื่อนไหวเธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็กลั้นไว้ ดวงตาของผู้อาวุโสซูรีลงเล็กน้อยและทันใดนั้นพวกมันก็กลายเป็นหยกสีเขียวใสมากราวกับว่าพวกมันแกะสลักจากหยกจากนิ้วชี้ขวาที่สั่นเล็กน้อยทันใดนั้นของเหลวสีเขียวเข้มหยดหนึ่งค่อยปรากฏขึ้น ผู้อาวุโสซูในที่สุดหยินลั่วหงก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา ผู้อาวุโสซูหันไปมองเธอใบหน้าแก่ชราของเขายิ้มสาวน้อยเจ้าคิดว่าข้าจะใช้ประโยชน์จากรุ่นน้องจริงๆหรือยิ่งกว่านั้นถ้าข้าไม่ทำเช่นนี้ข้าจะแน่ใจได้อย่างไรว่าเจ้าตัวเล็กนี้จะรอด เจ้าคิดว่าชายชราคนนี้สามารถกลับคำพูดของเขาได้หรือไม่ ขณะพูดเขาก็สะบัดนิ้วแล้วหยดของเหลวสีเขียวเข้มก็หยดลงบนหน้าผากของลิงน้อยทันที ทันใดนั้นร่างกายของมันก็สั่นสะท้านและร่างกายสีน้ำตาลดั้งเดิมของมันก็กลายเป็นหยกเขียวทันทีทำให้เกิดภาพที่แปลกมาก ใบหน้าของผู้อาวุโสซูซีดหลังจากหยดของเหลวสีเขียวเข้มปรากฏขึ้นเขาหายใจเข้าลึกๆและพึมพำกับตัวเองมันเป็นการสูญเสียการสูญเสียกระดูกแก่ที่น่าสงสารของข้า เชียนเล่จ้องมองอย่างว่างเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขาเขาเดาได้เพียงคร่าวว่าคร่าวว่าหยดของเหลวสีเขียวเข้มที่ซูเหลาเพิ่งยิงออกไปนั้นดูจะเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา ในเวลาเดียวกันคลื่นแสงสีเขียวหยกเริ่มท่วมลิงน้อยจากทวารที่พันกันทันใดนั้นร่างลิงน้อยตัวสั่นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆผู้อาวุโสซูสูดหายใจเข้าลึกๆและดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมาบ้างแล้วและพูดกับเชียนเล่ เจ้าตัวเล็กคนนี้หลับไปนานเกินไปตราบใดที่แหล่งที่มาของเขาได้รับผลกระทบและเกือบจะหมดแรงแล้วถ้าไม่ใช่เพราะพลังชีวิตที่แข็งแกร่งพอบวกกับการปกป้องของเถาวัลย์แห่งชีวิตมันคงจะตายไปนานแล้ว ดังนั้นหากเจ้าต้องการชุบชีวิตให้ฟื้นคืนชีพเราจะต้องกระตุ้นการทำงานของชีวิตทั้งหมดและในขณะเดียวกันก็เสริมด้วยแหล่งพลังงานแห่งชีวิตที่บริสุทธิ์ที่สุด แหล่งชีวิตของชายชราเพียงหยดเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แน่ใจว่ามันสามารถฟื้นฟูชีวิตได้โดยไม่ทำลายรากฐานของมัน ขอบคุณผู้อาวุโสชูเชียนเล่รีบขอบคุณเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้อาวุโสสู่ยิ้มและพูดว่าสิ่งเล็กน้อยนี้พิเศษมากข้ายังต้องการดูว่ามันจะเป็นอย่างไรเมื่อมันเติบโตขึ้นในอนาคต เมื่อข้าส่งสัญญาณให้เจ้ากัดนิ้วของเจ้าและปล่อยให้เลือดของเจ้าทำเครื่องหมายหมายที่หน้าผากจับคู่กับแหล่งชีวิตของข้าที่ข้าเพิ่งหลอมรวมเข้าไปมันจะประทับรอยประทับของเจ้าบนมันเมื่อมันตื่นขึ้น เมื่อเห็นเจ้าตั้งแต่แรกเห็นมันจะจำเจ้าได้อย่างแน่นอนว่าเป็นเจ้านายของมันเข้าชัดเจนหรือไม่ อาต้องกัดนิ้วมันเจมเชียนเล่กลายเป็นใบหน้าที่ขมขื่น ผู้อาวุโสสู่ยิ้มและกล่าวว่ากลัวความเจ็บปวดแล้วไม่ต้องทำไม่เป็นไร อย่าพูดไร้สาระฟังผู้อาวุโสซูเสียงดุของหยินลั่วหงดังขึ้น นั่นเป็นผลมาจากการหยดแก่นแท้แห่งชีวิตของผู้อาวุโสซูสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้ในสถาบันเช็คมีบางสิ่งที่ถือว่ามีค่าเป็นพิเศษต้องใช้ตราสัญลักษณ์สีแดงระดับสูงสุดเพื่อแลกกับสิ่งเหล่านี้ สมบัติล้ำค่าของสวรรค์และโลกดังกล่าวหายากพอๆกับขนนกฟีนิกซ์และแก่นแท้ชีวิตของผู้อาวุโสซูก็เป็นหนึ่งในนั้น ตำนานจอมยุทธผู้ถังซานภาคสี่ Ultimate Fighting สุดยอดการต่อสู้ ตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้า การหลอมรวม หยินลั่วหงไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโสซูจะใช้แก่นแท้แห่งชีวิตของเขาหยดหนึ่งด้วยสิ่งนี้ แม้ว่าลิงน้อยจะเป็นสัตว์ธรรมดามันก็ย่อมวิวัฒนาการเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หนึ่งต้องรู้นี่เป็นผลมาจากการฝึกฝนอันยาวนานนับพันปีของผู้อาวุโสซูตัวเขาเองไม่สามารถบีบได้มากกว่าสองสามหยดและมันจะทำลายที่มาของเขา อารมณ์ของหยินลั่วหงค่อนข้างซับซ้อนในขณะนี้ขณะที่ชื่นชมผู้อาวุโสซูเธอก็อดนึกถึงลักษณะปกติของเขาไม่ได้และเธอก็รู้สึกไม่เชื่อเล็กน้อย ร่างกายของลิงน้อยตัวสั่นอยู่ตลอดเวลาเชียนเล่อยู่ใกล้ที่สุดเขาพบว่าจากร่างของลิงน้อยผมเริ่มงอกมากขึ้นและผมที่แห้งและกระจัดกระจายก็ค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆผิวหนังที่เหี่ยวนกค่อยๆบวมขึ้นยิ่งพูดยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ แสงสีเขียวหยกบนตัวของมันค่อยๆลดลงและลิงน้อยก็เริ่มดูแข็งแรงขึ้นเมื่ออ้วนขึ้นอย่างน้อยที่สุดรอยพับที่แห้งของผิวหนังก็ถูกยืดออกผมบางที่แต่เดิมเป็นสีทองซีดค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทองเข้ม เชียนเล่กำหมัดของเขาเขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยขอให้เข้มแข็งเขาพึมพำในใจอย่างเงียบงัน เสร็จแล้วกัดตัวเองผู้อาวุโสซูพูดอย่างกระทันหัน เชียนเล่รีบเอานิ้วไปที่ปากของเขาแต่เขาลังเลเล็กน้อยเมื่ออยู่ตรงหน้าปากของเขาเพราะกลัวความเจ็บปวด เร็วเข้าหยินลั่วหงกระตุ้น เชียนเล่กัดนิ้วตัวเองและความเจ็บปวดรุนแรงส่งผ่านไปยังสมองของเขาตามด้วยรสเค็มในปากของเขา ผู้อาวุโสซูโยนเถาวัลย์ออกมาจับมือของเขาและกดลงบนใบหน้าของลิงน้อยอย่างรวดเร็วเชียนเล่ต้านทานความเจ็บปวดและรีบชี้นิ้วชี้ไปที่กึ่งกลางของคิ้ว ฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นเชียนเล่รู้สึกเพียงว่าแรงดูดเข้ามาทันทีหน้าผากของลิงน้อยกำลังดูดนิ้วชี้ของเขาจริงๆร่างของลิงน้อยสั่นอย่างรุนแรงอีกครั้งและในวินาทีต่อมาดวงตาของลิงก็เปิดขึ้นในทันใด ดวงตาสีน้ำตาลเหลืองของมันใสราวกับอัญมณีหน้าแปลกที่รูม่านตาของมันกลับกลายเป็นสีทองมันดูสับสนเล็กน้อยเมื่อมันเห็นเชียนเล่ต่อหน้ามันในแวบแรกมันก็อดไม่ได้ที่จะกระพริบตาโดยไม่รู้ตัว ผู้อาวุโสซูได้ก้าวออกไปแล้วในเวลานี้มันสำคัญมากที่ลิงน้อยจะเห็นเฉพาะเชียนเล่ ทันใดนั้นเชียนเล่รู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรงและร่างกายของเขาเริ่มสร้างความผันผวนของพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งดูเหมือนว่าจะมีกองกำลังปิดบังผลักดันพลังจิตวิญญาณของเขาให้ไหลเวียน ด้วยเสียงติ้งที่คมชัดเหรียญอัญเชิญของเขาปรากฏขึ้นจากอากาศและวงแหวนวิญญาณสองวงก็ผุดขึ้นมาจากร่างกายของเชียนเล่ สักครู่เชียนเล่ก็รู้สึกว่าร่างของลิงน้อยก็สว่างขึ้นทันทีกลายเป็นแสงสีทองสดใสทันทีหลังจากนั้นออร่าแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งพุ่งเข้ามาที่ใบหน้าของเขา เขาไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้มาจากแก่นแท้ชีวิตของผู้อาวุโสซูหรือลิงน้อยทันใดนั้นแสงสีทองก็พุ่งเข้ามาและห่อหุ้มร่างกายของเขาทั้งหมด ผู้อาวุโสซูหยินโล่งมาหาเขาในพริบตา ผู้อาวุโสซูยกมือขึ้นเพื่อหยุดเธอรีตาและพูดว่าไม่เป็นไรการเปลี่ยนแปลงนี้ค่อนข้างน่าสนใจ ลิงน้อยไม่ใช่สัตว์ธรรมดาดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกบางอย่างเพราะแก่นแท้ของชีวิตของข้ามันเพิ่งตื่นและมันกำลังจะพัฒนาอยู่แล้วเจ้าอ้วนตัวน้อยนี้น่าจะเชื่อมโยงกับมัน เพราะว่าด้วยการพิมพ์ชีวิตและเขาจะได้รับประโยชน์พร้อมกับวิวัฒนาการของมันมันจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายไม่ต้องกังวลแหล่งชีวิตของไขมันน้อยนั้นแข็งแกร่งขึ้นไอ้ตัวเล็กนั่นยังสับสนนี่ไม่ใช่สิ่งที่มันต้องการมันจะไม่เป็นอันตราย ยิ่งไปกว่านั้นรอยประทับชีวิตของพวกเขายังเชื่อมโยงกันถ้ามันทำร้ายคนอ้วนตัวน้อยมันก็จะทำร้ายตัวเองด้วย หยินลั่วหงพอยักหน้าแม้ว่าเธอจะไม่เคยมีความประทับใจที่ดีต่อผู้อาวุโสซูในอดีตแต่เขาก็ยังรับผิดชอบคณะกายาสัมพันธ์ชีวิต ไม่มีอาจารย์ในสหพันธ์ทั้งหมดสามารถเทียบได้กับการรับรู้ชีวิตของเขาถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่มีอารมณ์น่าเศร้าเกิดขึ้น แสงสีทองหลอมรวมกับร่างกายของเชียนเล่และไม่สามารถมองเห็นลิงน้อยได้อีกต่อไปแต่พลังงานชีวิตจากบริเวณโดยรอบก็รุมเร้าภายใต้แรงดึงดูดของแสงสีทองหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเชียนเล่อย่างต่อเนื่อง หยินลั่วหงค่อยๆรู้สึกว่าพลังจิตวิญญาณของเชียนเล่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆภายใต้การบำรุงเลี้ยงของพลังงานชีวิตนี้ ร่างของลิงน้อยหายไปอย่างสมบูรณ์เหลือเพียงแสงสีทองที่ส่องผ่านร่างกายของเชียนเล่หยินลั่วหงมองเห็นไม่ชัดเจนว่าเชียนเล่เริ่มมีขนสีทองอ่อนขึ้นและร่างกายของเขาก็ดูอ้วนขึ้นเล็กน้อย นี่เป็นการหลอมรวมหรือไม่ลิงน้อยตัวนั้นหลอมรวมกับร่างกายของเชียนเล่จริงหรือสิ่งนี้อยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้ของปรมาจารย์วิญญาณแล้วแม้แต่ผู้อาวุโสสู่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น แต่ออร่าชีวิตของเชียนเล่และความผันผวนของพลังจิตวิญญาณนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นแสงสีทองก็เข้ามาบรรจบกันอย่างดุเดือดในเวลาต่อมาร่างกายของเชียนเล่สั่นอย่างรุนแรงและออร่าถูกปลดปล่อยจากเขา เมื่อออร่านี้ปรากฏขึ้นหยินลั่วหงและผู้อาวุโสซูต่างก็ประหลาดใจ มันเป็นออร่าสีทองเข้มและวงแหวนวิญญาณสีม่วงสองวงของเชียนเล่ก็ปรากฏขึ้นพร้อมๆกัน แหวนวิญญาณที่แตกต่างหยินลั่วหงออุทานด้วยความประหลาดใจ โดยปกติแหวนวิญญาณของวิญญาณจารย์จะใช้ได้เฉพาะระหว่างสีที่เป็นที่รู้จักไม่กี่สีเท่านั้นสีขาวแทนสิบปีสีเหลืองร้อยปีสีม่วงพันปีสีดำหมื่นปีสีแดงแสนปี แต่สีอื่นก็มีอยู่เช่นกันตลอดประวัติศาสตร์ของปรมาจารย์วิญญาณวงแหวนวิญญาณบางวงก็ปรากฏขึ้น ตัวอย่างเช่นแหวนวิญญาณสีทองในตำนานที่แสดงถึงอายุหนึ่งล้านปีและทองคำขาวที่เป็นตัวแทนของล้านปีเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีแหวนวิญญาณสีส้มทองจากสัตว์ร้ายและแหวนวิญญาณสีเขียวทองที่เป็นตัวแทนของคณะกายาสัมพันธ์ชีวิตและอื่นๆแต่ไม่ว่าแหวนวิญญาณจะเป็นแบบใดก็ยังมีความคงอยู่ที่ทรงพลังอยู่เสมอ หยินลั่วหงมั่นใจอย่างยิ่งว่าอย่างน้อยในประวัติศาสตร์ของสถาบันเช็คไม่เคยมีแหวนวิญญาณสีทองเข้ม แหวนวิญญาณที่ต่างกันนี้แสดงถึงอะไรสัตว์ร้ายตัวเล็กๆที่มาจากเมื่อหลายหมื่นปีก่อนที่รวมเอาแก่นแท้แห่งชีวิตของผู้อาวุโสซูได้ให้กำเนิดแหวนวิญญาณแบบพิเศษและสีทองเข้มนั้นดูทรงพลังและลึกลับมาก สีทอง การฝึกฝนของเชียนเล่เดิมอยู่เมื่อไกลจากระดับสามวงและไม่น่าแปลกใจที่เขาบุกทะลวงแต่แหวนวิญญาณที่แตกต่างนี้ดูน่าอัศจรรย์มากแม้แต่หยินลั่วหงเธอก็อดอิจฉาไม่ได้ แสงบนร่างของเชียนเล่ค่อยๆบรรจบกันและการดูดซึมของเขาไปยังโลกภายนอกก็ช้าลงอย่างมากขนสีทองบนตัวของเขาก็ค่อยๆถอยกลับมีเพียงร่างกายของเขาเท่านั้นที่ไม่กลับไปเป็นรูปร่างเดิม เขาอ้วนอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาดูอ้วนขึ้นกว่าเดิมและดูเหมือนเขาจะสูงขึ้นและมีกำลังมากขึ้น ผู้อาวุโสซูและหยินลั่วหงมองหน้ากันพวกเขาไม่รู้ว่าเชียนเล่เปลี่ยนไปอย่างไร ในขณะนี้เชียนเล่ค่อยๆลืมตาขึ้นดูสับสนเล็กน้อยเขามองที่มือของเขาดูเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงใดๆลิงน้อยอยู่ที่ไหนเขาถามอย่างไม่รู้ตัว ผู้อาวุโสซูชี้ไปที่เขาดูเหมือนว่าจะหลอมรวมกับเจ้าไม่รู้สึกตัวเหรอ เชียนเล่ตกตะลึงเอียงศีรษะและคิดโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นก็กระโดดขึ้นข้าดูเหมือนว่าข้ามีแหวนสามวงมันให้ข้าหรือเปล่า หยินลั่วหงกล่าวว่าปล่อยทักษะวิญญาณที่สามของเจ้าเพื่อดูว่ามันคืออะไร ตกลงเชียนเล่รีบปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาและเหรียญอัญเชิญก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที เขายังตกใจเมื่อเห็นแหวนวิญญาณสีทองเข้มปรากฏบนร่างกายของเขาและเขาก็ดีใจมาก ว้าวทองเข้มเจ๋งมากอาจารย์แหวนวิญญาณนี่มันระดับไหนกัน หยินลั่วหงต้องการตอบข้าจะรู้ได้อย่างไรแต่เพื่อเห็นแก่ใบหน้าของเธอเธอแค่พูดว่าปล่อยทักษะจิตวิญญาณของเจ้าแล้วดูกัน ตกลงเชียนเล่กระตุ้นทักษะวิญญาณที่สามอย่างตื่นเต้นในชั่วพริบตาเหรียญอัญเชิญในมือของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีทองเข้มมีแสงวาบขึ้นและมีร่างปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา